สวัสดีครับพ่อเชียรน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้ยมัน ว่าแต่งวดใดว่ามาตาม ได้ยินข่าวรถไทยบ้านเว้าสู่ฟังรถ
อืม
เลขเสี้ยนน้อยเข้าอีกแล้วเต็มๆอีกแล้วรถคันบ่ได้มาตามงวดลงนึงค่ายากบ่ได้มาตามอ้าวแม่นอีกแล้วตัวว่าซั่นดอก
ย่างย่างลำหน้าบ่
บ่ยากนำหน้าหลายอย่างนำหลายอย่างหลายแนวนี่ล่ะย่างไปเฮ็ดไปสร้างห้องน้องห้องน้ำสร้างกุฏิให้เพิ่น
เออ เอ อย่างย่างมันยากย่างมันกูคนแต่ว่าคนยากย่างคนย่ำนอน
ครับ จังว่าที่แรกว่าที่บ่ออกมากวนนี่ที่แรกก็ได้
เออ
พอดีกายมาทั้งพุ่นว่า เลขเสี้ยนน้อยหลักสิบเข้าอีกแล้วเด้อว่าซั่น ข่อยก็ได้น้ำเพิ่นอยู่ว่าซั่นเออให้มันได้จังซี่นะข่อยบ่ออกไปตามนี่เขาโลดดอกเลขนี่ว่าซั่นดอก
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นจังไดงวดนี้เรียงตัวเลขตัวเบอร์เฮาเพราะว่าฝันอีหยังต่างๆนานาเป็นไดมีความคืบหน้าไปงวดนี้
บ่คันบ่คัน บ่คันได้ฝันหยังเดี๋ยวนี้เฮ็ดไปปกติเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป
สูตรบ่
เราเฮ็ดสูตรเก่าน่ะ
เฮ็ดสูตรเก่าสำคัญ
อืม เฮ็ดสูตรไปน้ำไป งวดก่อน ก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็ธรรมดาเนาะ
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะ
คันเข้า ผู้วัดก็โอ้ยมันบ่แม่นคนสิ ผู้จังซี่แล้ว
อืม
เขาสุงวดก็บ่ต้องเฮ็ดหยังแหล้วนั่งเก่ง
เลข
บ่แล้ว
เลขอย่างเดียวแล้ว
เลขมันก็เข้ามีหลุดปนเปกันไปหั่นล่ะบ่มีไผที่ถืออยู่ตลอดดอกเนาะ
ถือมันก็เป็นเศรษฐีแล้วแล้วบ่เนาะ
อือ แต่ผู้นั่งอยู่กองสลากแท้ๆยังบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะก็จักสิวางเลยล่ะเว้ย เนาะ
เออ
อันนี้ก็คือเฮาหามาฝากหาไปฝากเป็นแนวทาง เอฟ ซี เพิ่นซื่อๆ
อืม
เพิ่นมักเพิ่นชอบก็จัดไปบ่ชอบก็บ่เป็นหยังซั่นแล้วล่ะ อืม ว่าเพิ่นว่านี่เฮ็ดเฮ็ดไปบัดนี้หลักหน่วยเจ้า
เฮ็ดแล้ว
ว่าบ่แม่นหลักสิบเนาะหลักสิบ
เออ
รักทิพย์ครับ
เออ
เออหลักสิบทั้งหลักหน่วยล่ะว่ายิ่งตรงๆว่าคือเป็นสามล่ะเป็นหลักหน่วยแม่นบ่งวดนี้เนาะ
สามเป็นหลักหน่วย
อืมสามเป็นหลักหน่วย แปดก็เป็นหลักสิบ
อ่า
อืมศูนย์ก็
แต่ แต่ว่าอันนี้บ่ตายตัวดอกเนาะอันนี้คือคือเฮาอุปมาอุปไมยซื่อๆดอก
เออ เออเฮาคิดประเมินคิดออกมาเคลื่อนมาเคลื่อนมามันสิขอนมาอยู่ระดับนี้
อ๋อ
ขอนเขาขอนเขาคือเป็นได้ เป็นแปดกับสาม ใช่ไหมล่ะ
แปดในนาที่อยู่หลัก
แปดหนึ่งสิบอาจจะเป็นอยู่หลักสิบ
อืม
สามเนี่ยอาจจะเป็นอยู่หลักหน่วย
โอ้
คำนวณออกมาแล้วมันเป็นอยู่ระดับ สิบก็คือแปด
ที่ทวนแล้วงวดนี้
หลักหน่อย
ที่อยู่
ที่ทวนวิเคราะห์อีหยังเรียบร้อยเอาว่าตัดลบบวกลบคูณหารอีหยังเรียบร้อย
อืม
อ่าตัดเด่นตัดดับอีหยังเรียบร้อยแล้ว อืมเอาก็ถือว่า ชัดเจนอยู่ คันงวดนี้มาที่เป็นจังไดบัดนี้เนาะงวดก่อนว่ามาถือกเนาะเรียกเรา
อืม
แต่แต่ว่าก็เคยมาท่วมถือกอยู่ดอกหว่าบ่แม่นว่าจังซั่น
แม่น ครับ
ยามเฮามาถือกก็มีอยู่
แม่นแม่น
แต่ว่าเลข อ่าเพราะ เสี้ยนน้อยนี่ให้ว่า น่าจับตามองอยู่บ่ค่อยคือกันนี่
อย่าเผลอนะ
ว่าพูด อย่าเผลอ
ครับ
อืม
ติงคิง
ครับ
บ่ได้
นะบ่ต้องมองบ่บ่ต้องมองข้ามดิ
ครับ
มาหามองคำ
เออ
เผลอบ่ได้ปั๊บแปดโลด
เออเออเออคันเฮาสีเริ่มๆเนี่ยมองมองบ่
เออ อ่า
นั่นแหละมันมองเข้ามา
ว่าผม ผมคิดว่าอย่างซี่ คันเฮาอยากให้เลขพอเสี้ยนน้อยออกนี่เนาะเวลาเฮาซื้อแล้วเฮาเผลอโลด
อืม
เฮาซื้อกันค่อยเผลอ
อืม
เออ เพราะว่าเผลอเป็นออกนี่
ครับ
เผลอนี่ออกโลดเออเพราะฉะนั้นหลังจากเฮาซื้อแล้วเฮาทำท่าเผลอเลย
เออ
ออกโลดบัดเลขถือ
ว่าถ้า ถ้ามันเขาให้ซื้อ คือตะกี้เนาะเลี้ยวปั๊บซื้อรถแม่นบ่
โอ้สมัยตะกี้นี่
มันสิได้รถ
โอ้
อันนี้ลืมแล้วบัด ตัวคือพอว่ามีเรียกออกแล้วมันสิก็มี
ข้าเห็นงานเพื่อน
อันนี้เขาเรียกเขาเตรียมทั้งสิแม่นบ่ล่ะเป็นซั่น
โอ้ เหตุงานเหตุการณ์ไปกับเพื่อนก็ลืมข้าววันต่อไป
เออลืมไป
ลืมคราววันต่อไป
อืม
อ่าภาษาภาคกลางเขาจะเอิ้นหยังลืมข้าวนี่
ลืมข้าวอ่ะเผลอแล้ว
อืม นะ
เผลอเผลอเรอ
เผลอเรออ่า
<laughs> ลืมข้าว
ครับ
ชาวบ้านเฮาเพิ่นลืมข้าวเนาะ
อ่าขันมาแปลกลับมาเปลี่ยนอีสานอีกเนี่ยบัดนี้
ฮะ
ฮะ
แปลว่าเป็นอีสานนะ
เออ
อืม
แปลกลับขึ้นมาเป็นอีสานเป็นหยังอีกบัดนี้
<laughs> ลืมข้าวเนาะ
วายว่าแม่นลืมข้าว
ว่า
เออ เผลอเอี่ยม
โอ้
เออ เพราะว่าแปลครับอ่าเผลอเลยอ่าแปลไปเป็นเผลอเลอเลยเด้
อืม
แปลกลับมาเป็นอีสานอีกเป็นเพเผลอเอี่ยม
เอี่ยม
เออ เผลอเอี่ยม
เอี่ยม เร่อนี่คือภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าเอี่ยมเนาะ
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่าก็วนไปวนมาแปลกลับมาบ่ได้เป็นคำเก่าเห็นบ่ก็เห็นมันเป็นจังเอ้าอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเว้าเรียงว่าหัวโน้มวนกันไปแต่ว่าบัดนี้ก็สิโชว์ตัวเลข เขียนแล้วไปพนักงานเขียน
เดี๋ยวว่านี่
อืม เอาบัดนี้ถือให้แน่พอเอ้ย เออเนี่ยฮะ ถือว่านี่วิไอ้เบิ่งดูเบิ่งดู ถือว่า
อืม
ถือว่าเออเอาวันนี้แค่คักแน่แต่ตัวเลขให้สองหางเท่านั้น
อืมสองบ่ต้องก็ปล่อยไหล
อ่า เอา สำหรับเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จิต เลขหลักหน่วยให้วิ่งสามครับ น่ะหลักสิบให้วิ่งแปดว่าสันว่าเด่นมาแปดวันต่อไปว่าแม่นให้วิ่ง หลักหน่วยสาม หลักสิบแปด นะแต่ว่าจับคู่นี่ให้สังเกตว่างวดนี้นี่จับคู่เน้นมากๆเลย
ครับ
มีอยู่แค่สองหาง
ครับ
ซึ่งพอเสี้ยนหน่อยก็รับประกันอย่างเด็ดขาดว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่แน่นอน
ขั้นตัว
มันวางสั้น
ห้ามอะไรจี
<laughs> ก็ได้มากอ่ะเป็นแปดสามกับศูนย์สาม
ครับ
โอ้ให้ว่ามักสามอยู่ไทยขนาดเนาะ
อืม
ขัดเป็นไปได้เป็นไปได้แค่สองหางเท่านี้เห็นบ่พอ
เป็นเท่านี้
โอ้จังครับ
นอกจากที่มีความฝันเพิ่มอีกคืองวดก่อนเนาะ
โอ้นั่นเออเออเออนั่นเห็นบ่
เพราะว่าฝันงวดก่อนกับเข้าท่าอยู่
บ่ท่านท่านฝันไปงวดก่อนฝันว่าจังไหนคือคือเลขคือเขา
อ๋อ เอางวดนั้นก็งวดมันออก ห้าสามเนาะ
ครับ
ฝันมาอุ้มไก่สามตัว
โอ้
ก็ฟาดสามห้าเลยเหรอเว้ยบ่กลับเอาเพียงๆเลย
เอาเอาเอาตัวไหนไปเป็นหานี่
เอาเจ้า
ไก่ไก่บ่เป็นเก้าบ่
ไก่กับเก้ามันมีสามเก้าสามห้าสามเจ็ด
โอ
ตี้ขั้วไปหมดแต่ว่าเจ้าของบัตรซื้อซื้อบ่กลับ
อ่า
พวกเขากลับเขาก็วางขึ้นตัวแม่น
ครับผมโอ้นั่นเห็นบ่
อืมนั่นบ่
ให้บ้านให้จอบฝันให้ดีๆ
อืม
เพราะเรื่องวันนี้ยังบ่ฝัน
บ่คันฝัน
ฝันซะเปียง
ว่าคันฝันก็สิมันมื้อแรงแหละเพราะว่า
โอ้โอ้
เอฟซี มาหาแล้วบังคับฝันบนไว้มื้อแรงก็สิฝันซะหรอก
เออ
นอนตะเว้นเด้อบัดกินข้าวแลงแล้วฟังนอนโลด
นอนตะเว้น
อืม
ถ้าลางเที่ยก็หมู่มาเล่นน้ำก็นอนเว้นบ่ได้
อืม
ประมาณก็สองทุ่มกว่าสามทุ่มนี่
เฮียนอยู่ข้างทางนี่ฝันกระส่งฝันยากอยู่ดอกลังเทียก็ได้เนาะคันว่ารับสนิทมันกับว่าใครฝันที่คนเนาะ
อืม บ่นิ่งปานใดก็บ่ฝันอยู่
อืมหน่อยนึงรถจวดมาเรื่อย
ลางเที่ยก็ จังมันแล่นสิบูนก็มาหาเจ้าของลางเที่ยแม่นบ่
เออเออ เออ
อืม เอาไปไผไปมันเด้อเรียกโอรสไว้ซั่นแล้ว
เออเอาแล้วแล้วเรียกเก้างวดเก้าซีงวดบางนึงนี่ได้มาจากไหนข้าเจ้าคือว่าถือเก้าซีนำ
โอ้จากเพิ่นก็ดังของเพิ่นเนาะก็ว่าไปนำเพิ่น
โอ้ งวดงวดบางนึงนี่คือว่ามีผู้ถือเก้าซีนำจะดอกว่าเอา
โอ้
ได้มาจากไหนตัวเลขมาฝันมาเกี่ยวอีหยังจังไหนซั่น
เพิ่นได้มาทางไหนบุมัน ต่างคนต่างไรมาเนาะ
โอ้แลกเปลี่ยน
เออแลกเปลี่ยนกัน
โอ
อ๋อ
้เพิ่นได้มาพอดีมามาท่มกับสูตรเฮาคำนวณออกมากะ
อืม
ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
โอ้ก็เลยได้ปล่อยพอดีที่
อืมปล่อยไปพอดี
งวดนี้เพิ่นได้มาไปละเพิ่นน่ะ
บ่ค่อยได้ยินอยู่
บ่ทันได้ยิน มีแต่เพิ่นโทรมาถาม
มีแต่คนโทรมาถามว่าไงเนาะ
โอ้ เออ
อีกจักสองสามมื้อพุ่นเด้อยังสิรู้จักว่าซั่น
เออเอาจังไดก็ค่อยติดตามเพิ่นอีกทีนึงเพราะว่าสิได้มาสัมภาษณ์
ครับ ครับ
อ่าพ่อเซียนหน่อยอีกอยู่เพราะว่าเฮาสิมาติดตามเพิ่นน่ะนะ
ครับ อืมถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่โทรมาเฮาก็โทรไปหาเพิ่น
เออ เออ
เนาะ
คันเพิ่นบ่ฝันก็มาบังคับฝันนะมันจัง
เออ
ห่วงนำไปหาโอ้ฝันมันก็น่าหามันแม่นคืองวดบางผ่านมา
ครับ ว่าว่าเพิ่นฝันก็สิฝันอยู่ดอกแต่ว่าบ่รู้จักมื้อใดก็สิมาจอดซ่องอยู่เรื่อยๆดอกกับบ้านก็บ่ได้อยู่ไกลกันปานใดเนาะ
เออ
ก็สิเที่ยวแวะมาฝันไปเนาะอ้ายเอ้ยที่ว่าล่ะแม่
อืม มาแวะมา เล่นน้ำได้ไหม
อืม
งามบ่
บ่ได้ขายของบ่มื้อเช้านี่
ไปแต่ว่า
สองตัวเน้นตัวใดเนี่ยท่านนี่
มันเข้ากันไหม เข้ากันกัน
มีสองตัวก็สิให้เล่นเลยเนาะ
เออมันมีสองตัวเท่านี้เลย
เน้น
แต่ว่าก็
บ่เน้น
แคนนี้เนาะ
งามบ่
งามอยู่ดิ
งามครับบ่เน้นบ่เน้น
อืม
เออเอาบัดนี้หันทั้งพี่ให้แน่บัด หันทั้งพี่นะ เขียนถือว่าทั้งผิด
อันเดียวกันนี่ครับ
อันเดียวกัน
บ่เขียนบ่ถูก
อันเดียวกันจ้ะ
โอ้เขียนบ่ถือบ่เอาทั้งถือได้
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ทางพี่จ้า
อืม
ถือคือกัน
หันหันอีกขาหนึ่งก็จ้า
เอออันนี้ถือกว่า
เอาฮักพี่เสียดายน้องครับระหว่างแปดสามกับศูนย์สาม อ่าว่า
สังเกต
ว่าสามารถที่นั่นได้
แต่ก่อนเข้าของมานี่มีสี่หางนี่
มีสี่หางงวดนี้มีสองหาง คาดการว่าสิคักหลายเติบอยู่งวดนี้
เอาให้ควันลงให้ให้มันปลาไอ้งุ่มกำเลยเลย
ว่า
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้ายว่าสิคัดให้เหลือตัวเดียวเท่านั้น
อืม
แคนแคนก็เก้าอีก
แขนก็เก้าตัวเดียวแขนแขนเลย
อืม
ให้ว่าหลังจากมีอยู่อ่าตอนนี้มีอยู่เลขอยู่สี่ตัวเด้
ครับ
สองคู่สี่ตัว
ครับ
มานี้ที่คัดให้เหลือตัวเดียวโดยเสียวออกอีกสามตัวให้เหลือตัวเดียว
ว้าย
เออ เออให้แขนไปก็เก้าอีก
ซื้อจังไหนเนาะ
เออ
ชื่อเรียกวิ่งกันเดียวเดียว
อันนี้
เออ
ตัวเดียว
โอ้วิ่งบ่โอ้โอ้เร็ว
เออวิ่งกันแล้ววิ่ง
เออเจ้วิ่งเนี่ย
วันนี้บ่มีเลขวิ่งบ่ค่ะพอเส้นหน่อย
คือวิ่งก็คือวิ่งคือวิ่งส่วนนี้แหละส่วน
แค่นี้แหละก็วิ่งหลัก เด่นนั่นแหละ
อืม
สามกับ
กับแปด
แปดเออ
อืม
สองตัวแปดกับสามนี่คิดว่าตัวใดเด่นกว่าครับ
คือว่าคือว่าสามมา
ขึ้นมา ขึ้นว่าสามมา
สามเด่นกว่า
เออแห้ง
ผมก็ว่าสามมาอยู่เพราะว่าผมไปวัดย่ามไหนก็สามมาสามพุทธศาสตร์สามมาสามพุทธศาสตร์อยู่เพราะปานนั้น
อ้าว ยังว่าปานนั้น
ผมคิดว่าต้องมาเนี่ยสาม
เออ โอ้ เขาตาเว้ย
ศูนย์นี่ดับบ่
เออ
ส่วนนับมานับ
จักแล้วเพราะว่าศูนย์ดับเด้
ครับเพราะว่าสามมาสามคนเนี่ยก็ว่าสามมาก็
เออ เออสามมาห่วย
อืม
เออเมื่อเห็นพระวัดใดเทศว่าสี่มาสี่มาเกียร์ที่เรามีแต่สามมา
ได้สามารถเนาะ
ไปเรียนมาใส่เนาะเป็นแต่ว่าน้ำอยู่นี่ว่า
เออ อ่ะก็ชัดเจน
ว่าไอ้คนหัวใดเนี่ยมันดีดีเนาะ
เออ
ใครก็ว่าไอ้คนเครียดอยู่ดิ
เออเออ เอาก็ถือว่า
เออ
ชัดเจนสำหรับเลขวันนี้ก็ลองเอาไปแนมไปจอบไปซ่อมเบิงมักกะชอบกระจัดขัดกระพานสันตัว อ่าว่าเพื่อนในส่วนตัวเลขก็ได้ อ่าพอเสี้ยนน้อยเพื่อนกะ ฟันมานะครับหน่วยนี่น่าจะเป็นสามเพื่อนวางสันน่าจะเป็นนะครับฟังชัดๆอ่าส่วนแปด น่าจะเป็นหลักสิบว่าสันว่าเป็นที่มาของแปดสามกับศูนย์สามซึ่งงวดนี้ก็ให้อยู่สองตัวเน้นๆกันไปเลยอ่าจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้ใช้วิจารณญาณก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องครับ อ่า เอาเอาที่ตัวกะสิรบกวนเพราะเสี้ยนหน่อยซ้ำนี้เนาะจังใดกะเดี๋ยวเที่ยวรุ่นมานี่กะหวังว่าคือสิ ได้ตัวเลขจากเพิ่น
ครับ
อืมแล้วก็ได้ตัวเน้นย้ำหรือว่าอาจจะได้ความฝันจากพ่อเซียนน้อยก็เปลี่ยนไปได้
ครับ รอความฝันนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวเขาก็ติดตามต่อไปหลังจากงวดที่แล้วนี่ เก้าซีเพิ่นก็มาคักๆเนาะในส่วน
ครับ แมนแมน
พ่อเซียนน้อยก็ได้มากะคนก็ถือกน้ำอยู่เจนเจนผมได้มาตามเนี่ยนะไป ได้ยินเขาเจ้าได้ได้ยินเสียงเขาเจ้าว่า พ่อเซียนน้อยให้เลขทีแล้วเขาว่าไปตามอีกแนวว่าซั่นเอ้าแม่นี่แล้ววันคอยว่าเขาไปคือจังแต่ว่าบาทนี่ว่าซั่นดอก
ครับ
เออเอาเอาสั่นตัวเนาะพอเนาะ
เออ
เอาขอบคุณนายหลายๆครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ